สวัสดีครับผมโหน่งโชว์นะครับตอนนี้ผมก็จะมา หาวัตถุดิบสดๆเลยนะครับ นี่สดๆสดๆเลยนี่โอ้โหถึงก็โยนมาเลย นี่ ว้าว นี่แค่หมึกนะครับหมึกตาใสกิ๊กเลยนะครับหมึกสดๆไม่ได้แช่น้ำ นี่เดี๋ยวจะทำหมึกดำหมึกดำ ดูครับดูครับเจ้าของเรือพี่ดีครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับเด็กหงเด็กหงเนี่ยเจ้าของเรือเขาเด็กหงเหมือนกันเนี่ย นี่นะครับยังระยิบระยับอยู่เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับผิวหนังเขายังระยิบระยับอยู่เลยนี่ยังมีเซลล์ยังไม่ตายนะครับ อย่างนี้ทำซาซิมิได้เลยเนี่ย เดี๋ยวก็ลืมเอาน้ำจิ้มมานะ น้ำจิ้มพริกเกลือจิ้มกินได้เลยเนี่ย ตอนนี้พวกพ่อค้าแม่ค้าที่มารับนะครับ ก็มานี่นะครับมาเอาไว้ ตอนนี้เสียย้ายของเรากำลังเลือกอยู่ นี่เอาไปให้แมวกินใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ที่บ้านแมวกินหมึกนะครับ
แมวที่บ้าน แมวที่บ้าน
นี่ครับผมก็ได้มาแล้วนะครับสองไซส์นี่เดี๋ยวอันนี้จะไปผัดดำ เดี๋ยวนี้จะไป ทอดเบียร์ ก็เจอกัน หมึกสดๆก็เพิ่งขึ้นจากเรือตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับเอาไปล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วมาดูใกล้ๆนี่นะครับว่าล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ต้องล้างน้ำเกลือไม่ต้องล้างอะไรเลยนะครับก็น้ำเปล่าแล้วล้างสะอาดแล้วก็เขาก็มีถุงดำอยู่ข้างในนะครับถุงดำก็ไม่ต้องเอาออก ไหน เนี่ยนี่นะครับเนี่ยถุงดำเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเอาไว้เงี้ยแหละครับเดี๋ยวเราจะ ผัดให้เขาดำ ดำปีเลย หอมแดงรากผักชีกระเทียม พริกไทย โขลกหยาบๆแค่นี้แหละพอ เครื่องที่โขลกไว้ใส่เลย หอมดีแล้วนะครับ หมึกใส่ไป ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ น้ำตาล หมึกเนี่ยเราก็จะผัดด้วยไฟแรงนะครับ แต่เขาสุกไวๆ แล้วก็คนบ่อยๆเพื่อให้ถุงดำเขาแตกนะครับเนี่ยมาดูเริ่มแตกแล้วเริ่มดำแล้วเนี่ย ต้องตีให้แตกนะครับอย่างนี้เนี่ย ไม่แตกตีให้แตกเลยเนี่ยสีดำอยู่ข้างในนะนั่นแหละ ตีให้แตก นี่ ทำปิ๊กปี อย่างนี้นะครับดำเขาจะมีความหวานดำๆเนี่ยเขาจะมีความหวานมากเลยนะครับ หมึกก็ผัดไม่นานนะครับ โดนความร้อนเนี่ยเขาก็จะสุกอยู่แล้วแหละ นี่นะครับดำปิ๊ดปีแบบนี้แหละใช้ได้แล้วพอเลยพอ หมึกผัดดำพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เนี่ยนะครับก็ดำปิดปีเลยนะครับก็เลยต้องมามีผักชีโรยนะครับเพิ่มความเขียวมั่งแบบนี้หมึกผัดดำขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ ดำๆนะครับ มาเราเป็นกับแก้มมากเลยเนี่ยเอา กระดองนะครับตรงกลางออกไปเลยแบบนี้ อันนี้ก็จะกินกับน้ำจิ้มพริกเกลือก็ได้นะครับ จะกินเปล่าๆก็ได้ อร่อยเหมือนกัน เราจะมีความเผ็ดนะกินไปแล้วหนึ่งตัวเลยครับหนึ่งตัวเลยครับ
หากระดองอยู่
หากระดองอยู่อ้าวยังแกะไม่ออกอีกเหรอ
เลย
เดี๋ยวกินทั้งตัวเลยดีกว่านั่นแหละ ดำๆเขาก็จะมีความหวานนะครับ หัวด้วย นั่นแหละ ไหนลองยิ้มดิ ไม่ใช่ยุคพี่มากนะครับเนี่ยฟันดำเป็นครับเป็นครับครับโว้ จริงๆแล้วก็หั่นครึ่งได้เลยหั่นครึ่งตัว เอาแค่นี่นะครับพอสุกก็คือ แต่ตัวเขาไม่เหนียว แล้วก็หากระดองวันนี้มีไข่ไหมเนี่ย
นี่
อ๋อมี นี่นะครับ กระดองไปแล้วแล้วก็ซัดเลย อันนี้ทาลิปสติกสีดำป่ะเนี่ย